รูปถ่ายกับเหรียญหลวงพ่อเสงี่ยม โอภาสี วัดเกาะแก้ว จังหวัดลพบุรี เป็นยุคแรก สององค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายของหลวงพ่อเสงี่ยม สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ เลี่ยมเดิมๆ ด้านหลังก็หมึกจางไปแล้วนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นยุคแรกนะครับของรูปถ่ายหลวงพ่อเสงี่ยมเต็มองค์ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ครึ่งองค์ หลวงพ่อเสงี่ยม โอภาสี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด วัดเกาะแก้ว อำเภอโคกสำโรงนะครับ จังหวัดลพบุรี มีทั้งแบบชุบนิกเกิลนะครับ จะหายากนะครับ ปัจจุบันก็หายากทั้งคู่นะครับ ทั้งเป็นแบบเหรียญทองแดงก็หายากนะครับ แบบนี้ แล้วก็เหรียญชุบนิกเกิลจะหายากนะครับ สภาพสวยๆ สององค์นะครับ ยกชุดเหรียญพระเกจิจังหวัดลพบุรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อยอ พุทธมงคล วัดสะโบสถ์ สภาพเหรียญก็ยังคมอยู่นะครับ แต่ว่านิกเกิลก็หลุดหมดแล้วนะครับ เป็นเหรียญที่ถือได้ว่าพบเจอน้อยนะครับ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระพุทธรูปนะครับ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลวงพ่อยอวัดสะโบสถ์ แล้วก็เหรียญพระศรีอาน เนื้ออาปาก้า วัดหนองม่วง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็จะมีรูปถ่ายหลวงพ่อโปร่ง วัดห้วยแก้วนะครับ จังหวัดลพบุรี อีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์นะครับ ที่ถือได้ว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ เลี่ยมเดิมๆนะครับ ประกบกับหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคนะครับ หายากนะครับ หายากนะครับ แบบประกบแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่นำไปประกบคู่กันนะครับ นี่ ยกชุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นวัตถุมงคลของพระเกจิจังหวัดลพบุรีนะครับ ห้าองค์ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมีพระรวมชุดแถมไปด้วยนะครับ ก็จะมีเหรียญแถมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ก็จะแถมพระเหรียญไปด้วยนะครับ ยกชุดไปเลย หลวงพ่อเสงี่ยมถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์นะครับ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ท่านเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ มรณภาพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านก็มีหลายรุ่นนะครับ แต่ที่จะได้รับความนิยมก็จะเป็นวัตถุมงคลยุคแรกๆนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ แบบนี้ก็ปัจจุบันนี้พบเจอน้อยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปมีทั้งแบบชุบนิกเกิลด้วยนะครับ หายากนะครับ ปัจจุบันหายาก ไปเดินตามสนามพระผมว่าราคานี้ก็ไม่น่าจะได้นะครับ รวมแล้วก็เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม องค์ ห้าร้อยห้าสิบ บาท รูป เลี่ยมพลาสติกนะครับเต็มองค์หลวงพ่อเสงี่ยมโอภาสีแบบนี้ก็เป็นยุคแรกๆนะครับเลี่ยมแบบเลี่ยมตัดด้วยนะครับนี่ เลี่ยมแบบกระจกตัดด้วยนะครับ เมื่อก่อนผมเคยเจอเป็นรูปครึ่งองค์นะครับเป็นหน้าท่านครึ่งองค์นะครับเล็กๆแบบนี้เหมือนกันด้านหลังก็จะเขียนเป็นชื่อว่าวัดเกาะแก้วนะครับหมู่หนึ่ง ก็จังหวัดลพบุรีนะครับบางบานก็จะมีเขียนพศด้วยนะครับผมเคยไปเจอรูปของท่านนะครับที่เป็นแบบครึ่งองค์นะครับแต่ว่าก็ไม่ทราบนะครับว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเป็นครึ่งองค์นะแบบนั้นก็หายากนะครับรูปถ่ายของท่านนี่มีหลายรูปแบบนะครับผมไปเจอแต่ผมไม่ทราบนะครับก็มีพี่ท่านหนึ่งเขาเช่าไปนะเขาเช่าเป็นรูป แบบที่ว่าไม่ทราบที่นะครับเหมือนว่าเป็นรูปที่ขายทั่วไปนะครับเช่าไปร้อยหนึ่งนะครับแล้วเขาก็ไปเปิดต่อนะครับในกลุ่มผมเห็นนะ ก็เห็นเขาเปิดในกลุ่มกันก็ประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับแต่ก็ สองปีได้แล้วนะครับผมก็งงมากเลยโอ้ทำไมตอนนั้นเราเจอก่อนผมเจอก่อนนะครับผมเห็นก่อนแต่ว่าไม่ได้เช่านะครับก็ถือว่าพลาดไปนะครับก็ทำให้ผมมาค้นหานะครับ ก็ทำให้ทราบนะว่าเป็นหลวงพ่อเสงี่ยมนะครับวัดเกาะแก้วนะครับหรือว่าวัดใหม่สันติธรรมนะครับจังหวัดลพบุรีนี่วัตถุมงคลของท่านก็มีหลายรุ่นนะครับมีหลายรูปแบบรูปหล่อก็มีนะครับแต่วัตถุมงคลยุคแรกๆนี่ก็ถือว่าหายากนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อยอนะครับวัดสระโบสถ์ เหรียญหลวงพ่อยอวัดสระโบสถ์ผมก็เคยได้มานะครับแบบชุบนิกเกิลเต็มๆเลยนะครับแต่ว่าก็ปล่อยไปแล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญพระพุทธรูปนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของคนจังหวัดลพบุรีนะครับนี่ ขนาดเหรียญบางหน่อยนะครับมีเสริมนะครับส่วนมากที่ผมสังเกตเห็นมักจะมีครีบขึ้นตรงนี้นะครับ เหรียญจะคมๆหน่อยนะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆเจอก็เก็บได้นะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อยอวัดสระโบสถ์ก็เก็บได้หมดเลยอันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระศรีอานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปหลวงพ่อโปร่งนะครับวัดห้วยแก้ว อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อหยอดนะครับวัดแก้วเจริญ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเจ้าคุณศรีนะครับ วัดอ่างศิลา ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ เหรียญเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลา อันนี้ก็จะเป็น เหรียญพระพิฆเนศนะครับ นี่ สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร โอ้กรมศิลปากรสร้างนะครับ ทองบรอนซ์นะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่ออุตตมะ ก็ยกชุดไปเลยนะครับพระหล่อปั๊มนะครับ นี่จะเป็นเหรียญ สิบสามองค์นะครับแล้วก็พระหน้าปก สิบสามองค์ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ ชอบติดต่อได้ที่เฟซเลยนะครับโอเคขอบคุณครับผม